ไรคู่อ่ะมีใครไม่มีคู่ไหม
พี่ยังไม่
โหเศร้าอ่ะ
เอาแล้ว เราดูอยู่เส้นนี้
เล่นด้วยบัญชี
เอาแล้วนี่ไม่ได้คู่กันเหรอ
เบส
อ๋อ
แล้วพี่ตุ๊กไม่ได้มาแล้วมาถ่ายคลิปไปเฉย
อ่ะแล้ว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 แข่งพี่คู่ใคร
โพส
โมดเหรอ
อ๋อเอาเขาให้ลงมืออะไร อืม
พี่ลงเอโรบเลยเหรอ
เออเขาไม่ให้ลง เข้าใจเรา
จริงไหมเนี่ย
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
อ่ะทำไมเขาทำไมทำไมเขาไม่ให้พี่อยู่อ่ะพี่ตึงเกินเหรอ
เขารู้จักพี่ไง
อ๋อ
ใครจัดคิว
จัดป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน พี่จางไปขอห้าแล้วอ่ะ
ยังเพราะว่าของอูไม่รู้พี่ยังไม่เข้าไปดูเลยอูเป็นคนจัดการ
แล้วอันสามเขาคู่ใครเนี่ย
คู่คู่กับคู่กับชิค
อ่ะเขาเปลี่ยนคู่กันเหรอ
มีวันเต็มด้วย
เอ้ยไม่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 
ไม่คนน่ะเสื้อเขียว
ลืมอ่ะ
ไม่ใช่เขามีคู่แล้วเหรอถ้าไม่เกี่ยวเขาไม่มีคู่
ไม่ไม่คู่เขากลับปะ
อ๋อถือว่าดีงามค่ะได้โอกาสพอดี
นี่แหละวันนี้วันอังคาร ถามเว้นดูดิน้องเว้นเนาะวันนี้วันอังคารเนาะ
เขาชื่ออะไรนะพี่
อืม
ชื่ออะไรนะ
น็อต
น็อต
เว้นน้องไม่มีเงิน พี่ท้องมี
คนเสื้อน้ำเงินชื่ออะไรนะ
เบส
เฮ้ย เสื้อดำกับเสื้อฟ้าฝั่งนู้นไม่คุ้นหน้าเลย
ห้าร้อย
เสื้อดำมาคุ้นอยู่แต่เสื้อฟ้าไม่เคย
เคยเคยเล่นด้วยอยู่ เสื้อดำเล่นเก่ง
ใคร คนหน้าหน้าบ้าน คู่ใคร
เขาพูดอะไรขาวออก
น้ำเงินเนี่ยนะหน้าบ้าน
โอเว่นบอก
โอเว่นหน้าหน้าบ้านเหรอ บ้านไหนวะหน้าเนี่ย โอ้โหตึงจัด ถ้าผ่านแล้วก็คือไม่ต้องไปแข่งนะ รอบแชมป์เลยเลย
ผ่านแล้ว
ฮะ
ผ่านแล้ว
ผ่านเหรอ
พี่กลับพรุ่งนี้แล้วดิ พี่จะกลับพรุ่งนี้ใช่ ใช่
อืม
ก็ใกล้เปิดเทอม ก็ใกล้เปิดเทอมนี่ไง ใกล้เปิดเทอมนี่ไง
อะไร
ปลายเดือน
สองคนเขามาพูด
อืม
อ๋อเบสกับ
แรงออก
ใช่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 
ต่อต่อ
หน้าบ้านจริงด้วยพี่ว่าถ้าเขาผ่านหน้าบ้านนะ
ใคร
<laughs> เราทุกคนคอเจ็ดเรารวมตัวนะ
ให้ให้คอร์ดเสร็จหน้าบ้านหนูไหมแล้วก็ไปตัดกันเอง
<laughs> อยู่กลุ่มเดียวกันก่อนสรุป
สายเดียวกันเนาะ
รู้เลยรู้เลยขอไหนร้องเรียนขอข้างๆนี่
<laughs> ถ้าเขาผ่านหน้าบ้านเขาจะต้องเรียกว่าหมกขนาดไหนวะ
ใช่มือหมกมันมีให้รายงาน เขาก็เล่นเก่งจริง
เราก็เก่งพี่ เอาเฮ้ย
อุ้ย
ตัวตึงตัวตึง เอ้ยเห็นครับ
ครับ
ชื่ออะไรนะพี่คนลืมน็อต ไม่ใช่
เบส
เบส
น็อต เสื้อเขียว
น็อตน็อตเสื้อเขียวเบสเสื้อน้ำเงิน
อืม
แล้วพี่ผู้หญิงชื่ออะไรนะ
อืม
พี่ผู้หญิงชื่ออะไรนะ
ซิก
คิก ก็ต่อไปคู่ใครอะ
ไม่รู้เลสเลสกับน้ำหนึ่ง
เลสต่อไปคู่พี่ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่เลสกับน้ำหนึ่งเหรอ อ๋อ
แล้วใครต่อเลส
ทางเรียนเลย
น่าจะไม่ได้มาละ ฮะ ไม่รู้ครับ <laughs> แล้วผมต้องต่อใครวะดิ
ก็ต่อน้ำหนึ่งเอ้ยต่อคิกไง
เยอะมาก ชอบ
เหงาไหม ไม่มีขอไหน
ถ่ายถ่ายให้เบส มันมันมันเห็นมันมันต่ำแล้วคนเดินผ่านบ่อย ปัง
แล้วผมว่าน่าจะต่อเลสไหมอะ
อืม
ร้านอยู่นี่มา
คือถ่ายคลิปถ่ายคลิป เย็นพี่ ต้องต้องเอาที่ที่เราชนะหรือว่าเกมไม่ได้
แล้วคลิปที่เจมันบอกให้ผมส่งประเมินมือคือ
เต็มที่พอยัง
คลิปที่ตีกับพี่นะ
มีมีคนเดียวเอง
ส่งยัง
ยังไม่ส่ง ผมก็งงอยู่ว่าเอาคลิปนั้นไปมันจะผ่านหรือว่าหน้าบ้าน
ดังๆ
แต่ก็แพ้ยับอยู่นะ แต่ก็ตีดีอ่ะ
เก่ง
ขอห้าเป็นไงวะพี่
เดี๋ยว
ของพี่น็อต
เรา
พี่อัพ
เจอเราก็ไปนักเรียน